สวัสดีค่ะ พบกันกับเซลติ๋วนะคะ ประจำที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยูสคาร์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะติ๋วก็มาแนะนำนะคะสำหรับรุ่นรถเก๋งอีโคคาร์ค่ะ ลูกค้าวันนี้เสนอเป็นรุ่น NISSAN ALMERA 1.2e ตัว Sportech ปี 2016 ค่ะ
NISSAN ALMERA 1.2 E Sportech 2016.
ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ พร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วค่ะ
NISSAN ALMERA 1.2 E Sportech 2016.
ใครที่สนใจนะคะ มองหารถเก๋งอีโคคาร์สักคันนะคะ แนะนำตัวนี้ค่ะลูกค้า ประหยัด สวย น่าใช้นะคะ ตัวนี้รถเจ้าของเดียวค่ะ ลูกค้าสนใจทักเข้ามาได้เลย ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ ราคาเต็มอยู่ที่ 288,000 บาทค่ะลูกค้า ในรถคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะลูกค้า ฟรีทุกค่าดำเนินการนะคะ จองเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ตามนี่เลยนะคะ ข้างล่างได้เลยนะลูกค้านะ และก็เดี๋ยวเรามาพบกันกับคลิปหน้านะคะ รอมาดูค่ะว่า เดี๋ยวเจ๊ติ๋วจะมาไลฟ์คันไหน แนะนำคันไหนให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ฝากนิสสันอาเมร่ากันไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย